จะกระดก
พี่คอแห้ง
คอแห้ ง
สวัสดีนะคะ
เออสวัสดี
อุ้ย
นี่ acting ดีซะด้วย
acting ดี acting ดี
ไม่เชื่อสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
คำถามแรกเลย
คำถามแรกไปค่ะ
ใส่ชุดนอนแบบนี้ใช่ไหมเวลานอน
ไม่ใช่เพราะเขาเพิ่งแกะเมื่อกี้กูเห็น
ยังมีรอยพับอีกยังมีรอย
อ๋อ
ยังเป็นรอยพับอยู่เลย
จะดูราคาปะจะดูราคาปะ ใส่มาให้เกียรติรายการ
จริงๆไม่
อ๋อ
ซื้อใหม่ให้เกียรติรายการ
จริงๆอ่ะไม่ต้องให้เกียรตินะ
เออ
ใช่
ให้เป็นตัวเองเลยปกติพี่สงกรานต์ใส่แบบไหนใส่แบบนั้นมาเลยเอาเริ่มตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลย
พี่ก็ใส่มาเลยก็ได้ติไม่ใส่หรืออะไร
มันจะออนไม่ได้นะ เอาใช่เอาแบบนั้นเลยมันจะออนไม่ได้เปล่านะ
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูเอาสติกเกอร์แปะ
มันจะแปลกๆว่านะ
เสิร์ฟหน่อยดีเสิร์ฟหน่อย
มันจะหลุดอะนะ
ปกติแล้วอะชุดนอนพี่ส่งจริงๆอะเป็นยังไงคะ
ไม่ค่อยได้ใส่อะไรนอนเป็นคนแบบไม่ค่อยใส่จริงๆแบบไม่ค่อยใส่อะไรนอน
จริงๆเลยเหรอ
บ็อกเซอร์ตัวเดียวก็ไม่
เท่าไหร่ ไม่ค่อยเต็มที่คือกางเกงในถ้าเกิดไม่ได้ทำงานแบบจนแบบนอนดึกจริงๆแบบไม่ได้ล้าจริงๆเงี้ยจะไม่ค่อยใส่อะไรนอนอะไรเงี้ยเคยไปอ่านผลวิจัยด้วยนะเขาบอกว่าการที่ไม่ใส่อะไรนอนเนี่ยมันเหมือนมันจะช่วยเรื่องเลือดเรื่องอะไรสักอย่างด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อ๋อ
จริง ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่ใส่จากการที่เราอ่านบทความนะคือเราไม่ใส่อยู่แล้วแล้วเราไปอ่านบทความมันเหมือนแบบ confirm ว่า
อ่าทำถูกต้องแล้ว
มึงทำถูกแล้ว มึงอะทำถูกแล้วทำถูกมาตั้งนานแล้วด้วยเงี้ย
แล้วอย่างงี้พี่ส่งแบบชอบผู้หญิงที่ใส่ชุดนอนแบบไหนคะมีสเปคชุดนอนในฝันไหม
ไม่มี
ยังไงก็ได้เลยเหรอ
ยังไงก็ได้เหรอ
ยังไงก็ได้ อ้าวไอสัตว์อยู่ๆก็ dead air ที่อะไรเนี่ยอ้าว
ไปต่อไม่ถูกเลย
แล้วคือเราจะไปต่อยังไงอะ
เออ
บ้านก็กูต้องตอบยังไงมันถึงจะไปต่อได้อะ
แต่ลองชอบไหนชอบสักอย่างหนึ่งหน่อย
โอ้ชอบแบบลายดอก
เออได้ใช่ทำไมอ่ะ
ได้
อ่ะเห็นไหมเขามึงถามทำไมอ่ะกูจะไปต่อยังไงไงอ่ะเนี้ยเป็นปัญหาของกูละ
จริงเหรอไม่มีคือยังไงก็ได้หมดเลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าแบบ
ไม่มียังไงก็ได้ไม่ได้แบบ
สิ่งนี้เห็นแล้วมันจะแบบ
แบบวูบวาบ
ชอบชุดนอนกับเห็นชุดไหนแล้วมีอารมณ์คนละเรื่องนะ
อ่า
แยกประเด็นก่อนนะมึงถามว่าอะไรนะมึงถามว่าอะไรนะ
เพราะว่า
เอา
เอาใหม่
ปกติ
เห็นชุดไหนแล้วมีอารมณ์แล้วกัน
เอาใหม่เอาใหม่ เออชุดไหนแล้วมันวูบวาบ
เห็นชุดไหนแล้วแบบ
เห็นชุดไหนแล้วมันวูบวาบก็ต้องไม่ใส่ชุดบ้างถึงจะวูบวาบ
โอเค
โอเคเข้าใจ
นั่นแหละเขาคำตอบ
get get
ใช่ป่ะ
get
ต้องมาแบบนี้เลยเหรอ
จริงเหรอแล้วถ้าเขาแบบเปิดประตูมาโล่งโจ้งมานี่คือโอเคเลย
วูบวาบเลยมันจะไม่แปลกเหรอเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เหมือนที่บอกเราต้องแยกประเด็นก่อนมันหมายถึงว่าพอเรามีแฟนเรารู้สึกว่าสำหรับเราอะชุดไหนก็ได้แต่ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราอยากทำการบ้านหรือเราอยากมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า
พี่หนู get ตั้งแต่ทำการบ้านแล้วเออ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 
เข้าใจป่ะ คือพยายามจะขยาย
เออ เออ
ให้มันชัดๆเราอยากจะ make love อะ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
อืม
ชุดเหี้ยอะไรก็ได้ป่ะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ป่ะ
นึกออก
สุดท้ายมันคือ make love ใช่ป่ะแต่หมายถึงว่าถ้าชุดที่เราจะใส่แล้วเราจะวูบวาบอย่างเงี้ยดันไม่ใช่เป็นคนแบบที่จะต้องเธอใส่ชุดนักเรียนให้หน่อยดิอย่างเงี้ย
เออ
อ่า ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้สนใจเรื่องชุดอะไรขนาดนั้น
เออเออ ชุดไหนก็ได้อยู่ที่คนอยู่ที่คน
เดี๋ยวทุกคน
อยู่ที่คน
เราเป็นคนแบบว่ามีนิสัยการนอนแบบไหนห้องสภาพแวดล้อมต้องเป็นยังไง
เมื่อก่อนเป็นคนนอนแบบไหนก็ได้เพราะเราเป็นคนง่ายมากๆทีนี้เริ่มทำงานเยอะจะเริ่มแบบไปศึกษาว่าวิธีการนอนต้องนอนแบบใดสำหรับคนที่ต้องทำงานดึกจนบางทีจนเช้าหรือคนที่แบบนอนน้อยต้องนอนแบบใดไปเจออันหนึ่งเว้ยเขาบอกว่านอนให้คลีนเว้ย
โอ้ ให้คลีน
คือยังไงนอนให้คลีน
นอนให้คลีนคือเหมือนกินอาหารคลีนคือนอนให้มันเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยวิธีการนอนให้คลีนก็คือ
ยังไงวะ ยังไงอ่ะ
ห้องเนี่ยห้ามมีแสงลอด
อ่าห้องต้องมืด
ต้องมืดสนิท
มืดแบบมืดสนิทเพื่อที่ว่าคือเปลือกตาเราเนี่ยแม้ว่าเราจะหลับตาใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันมีแสงอะไรก็แล้วแต่แสงอะไรก็ตามที่มากระทบเปลือกตายิ่งถ้าเป็นแสงอาทิตย์ยามเช้าหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ที่กระทบเปลือกตานะร่างกายจะเริ่มทำงานทันทีแม้ว่ามึงจะหลับอยู่
แล้วถ้าเราใส่ที่ปิดตาล่ะ
ก็นั่นแหละนั่นคือการนอนให้คลีนแบบนึง
ก็คือต้องใส่ที่ปิดตาด้วย
ถ้าห้องไม่สนิทนะถ้าห้องไม่มืดสนิทนะถ้าใส่นาฬิกาวัดนะคนที่นอนให้คลีนจริงๆนะภาวะหลับลึกเนี่ยต่อให้นอนน้อยชั่วโมงกว่าคนที่นอนทั้งคืนนะภาวะหลับลึกมีมากกว่า
อื
อ
ม
คนบางคนนอน
ืม
7-8 ชั่วโมงเนี่ยภาวะหลับลึกมีแค่ครึ่งชั่วโมงบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มี white sound ของตัวเองด้วยบางคน white sound คือการที่ไม่มีอะไรเลยเรามี white sound ของตัวเอง white sound คือเสียงที่เราได้ยินก่อนนอนหรือตอนนอนแล้วเราจะทำให้เราหลับลึกอ่ะบางคนก็เหมือนที่บอกบางคนนี่เป็นเสียงลมเสียงฝนเสียงอะไรของเราเป็น The Ghost
อ๋อ
โห เออ
ก็จะต้องก็เปิดฟังไว้ปกติฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลัง
พี่แจ๊คพี่แจ๊คมาแล้ว
เนี่ยพอถึงตรงเนี้ยกูไป
หลับ
ไป
ละ
เลย
แล้วไปเลย
กูยังไม่เข้าในเรื่องเลย มีเพื่อนคนหนึ่งมือกองทุกคนแบบหลับตาไม่สนิทอะแล้วไม่เคยเฟซเลยเวลาหลับอะเคยไปทัวร์แล้วแม่งก็นอนคุยกันอย่างเงี้ยเฮ้ยวันนี้เล่นเป็นไงวะแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนมันก็ เฮ้ยมึงว่าวันนี้เราเล่นโอเคป่ะวะ จนต้องสะกิดไอ้แทนฮะฮะฮะ
อ๋อ
เรามันไม่เคยแบบไม่เคยเฟซเลยจนเราบอกว่ามึงนอนอย่างนี้นะมึงไปหาผ้าปิดตามาเลยมันเลยต้องไปหาผ้าปิดตามาแล้วคือนอน 2-3 ชั่วโมงรู้สึกแบบโอเคเลย
ดีขึ้นแล้ว
อืมดีขึ้นเล
ใช่
โห
ย
เฮ้ยลองนะลองนะอยากให้ลองอยากให้ลอง
แต่ว่าเราต้องมีว่ะ
ความรู้ใหม่สุด
ความรู้ใหม่
จริงๆอันนี้ดีอันนี้เราเดี๋ยวจะ
ลองดูลองดูลองดู
ๆเออจริง
ไปตามนะจะไปตามจะไปตาม
ลองดูลองดูลองดู
เป็นคลิปที่มีสาระมากเลยอะ
ไปหา white sound ของตัวเองด้วยนะบางที white sound ของเราคือ
เออแล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
ลอง
ลองว่าฟังอันไหนแล้วป๊อกเหรอ
เท่านั้น ใช่
ไม่เคยฟังเลยปกติป๊อกเลยอะแบบฟ้าผ่าอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ
จริงดิอันนั้นคือหลับลึกใช่ไหมแบบ
ใช่หลับหรืออันนี้คือลึกใช่ไหม
ลึกลึกถ้าแบบไม่ได้ยินไม่รู้เรื่องไง
คือ ไม่ได้ยินอะไรเลยคือหมาเลียตีนอยู่ที่ ยังไม่รู้เลยอะ
เคยอยู่ที่หนึ่งหมาไม่ได้เลียตีนตะขาบกำลังกัดตีนอยู่แทะตีนอยู่เงี้ย
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่ปักปักปักอีเหี้ยนึกว่าเพื่อนอย่าเล่นอย่าเล่น นึกว่าเพื่อน แล้วก็เขย่าตีนอย่า อย่าเล่นเพื่อนไม่ตะโกนมากูล้างจานอยู่กูล้างจานอยู่ ลืมตาขึ้นมาตัวเท่านี้ ยาวขนาดนี้ แล้วแม่งชูขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็กำลังกึบกึบกึบตีนอย่างเงี้ยชักตีนปั๊บแล้วแม่งไต่มาแบบถอยเกือบไม่ทันอ่ะดองเหล้าแม่งเลยดองเหล้าแม่งเลย
แล้วมันวิ่ง แล้วมันวิ่ง จับยังไง
เอาไปดองเหล้า
แล้วจัดการยังไงอ่ะสรุป
ก็ต้องจับมันนะแล้วก็ใส่ขวด
จับเลยอะ
ก็นี่เอาไปดอง
ไม่ใช่หมายถึงแบบก็ต้องหนีบไว้ก็ต้องหนีบไว้ใช่ไหมเออก็ต้องทำไว้แล้วก็เอาขวดมาใส่ฟืบแล้วก็ไต่ให้มันปล่อยมันไต่เข้าไปไม่งั้นทำไงปล่อยเลี้ยงมันหรอ
จิตใจทำด้วยอะไรอ่ะ เป็นนี่จะเอาผ้าห่มอ่ะพันเอาไว้แล้วก็วิ่งออกนอกห้องก่อน
แล้วนิสัยคนที่แบบถ้าแบบมานอนกับพี่อ่ะนิสัยคนที่นอนด้วยต้องเป็นยังไงคะ
ต้องนอนด้วยไหม
นอนง่ายอย่างสมมุติถ้ามีเพื่อนที่กรนหนักๆอย่างเงี้ยเราก็จะสะกิดแบบก็ไม่กล้าปลุกมันไงทำไงดีวะ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่รู้ว่าเราทำ
ไม่อยากปลุกอ่ะ
เออ
มัน
เข้าใจ
โอ้มันนอนแซบอ่ะเข้าใจว่ามันแบบโอ้ยเหี้ยมึง
เออนอนแบบโหหลับขนาดนี้แล้วอ่ะ
มึงหนักขนาดเนี้ยเคยอยู่ครั้งหนึ่งไป เล่นดนตรีนี่แหละแล้วเราเป็นคนไม่ดื่มใช่ป่ะจะอยู่ที่ห้องเราไม่ดื่มไม่อะไรเพื่อนเนี่ยชอบไปดื่มกันก่อนแล้วคนที่มานอนกับเรามันจะเป็นมือคีย์บอร์ดคนเก่าแม่งเป็นวันที่แบบเหมือนเจอผีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออมันเหมือนมีคนมาเคาะเตียง
อามโดนอาม
feel แบบ feel มาแกล้งๆแบบนอนอยู่แล้วก็เคาะแบบอย่างเงี้ย
อ่า
ที่เตียงเราได้ยินแล้วแต่ไม่อยากทักนึกออกไหมเราก็พยายามมานี่ไปนี่ไปเล่นโทรศัพท์เล่นอะไรไปเราก็เอาเงินใส่ใต้หมอนไหว้พงไหว้พระก็หมายถึงแบบก็บอกไว้แล้ว
แต่ว่าเราก็ทำแล้วนะเราทำแล้วนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยไอ้เฮียนี่เขามาแบบเปิดประตูเข้ามาแม่งสุดแบบเพลแบบนี้ เฮียกูว่าห้องเรามีวะมันแบบเนี่ยแม่งเคาะอย่างเงี้ยเนี่ยกูเฮียอะไรไอ้สัตว์มึงอยากได้อะไรมึงทะลุกำแพงออกมาเลยไอ้สัตว์มึงไอ้เหี้ย
อุ้ยเก่งด้วยปากเก่งซะด้วย
ท้าด้วยท้าด้วย
มึงทำอย่างงี้มึงไม่ได้เหี้ยหรอกโอ้ยควายเอ้ยแล้วก็หลับปล่อยกูไว้คนเดียวปล่อยกูไว้คนเดียว
งั้นเราเข้าช่วงปาร์ตี้ของเราเลยดีกว่ามา
เกมง่ายมากค่ะเดี๋ยวหนูอธิบายให้ฟังเราจะหยิบคำถามมาก่อนหนึ่งคำถามเสร็จปุ๊บทุกคนจะได้รับรู้คำถามนี้แล้วเราจะมาเสียบอันนี้ดูว่าใครจะได้ตอบคำถามนั้น
เป็นคนตอบ
อ๋อ
หรื อจะต้องทำสิ่งที่แบบบอกให้ทำอ่ะมันจะมีทั้งบอกให้ทำแล้วก็มีให้ตอบคำถาม
อ่า โอเค
แล้วก็มาเสียบวัดดวงกันอีกทีว่าใครจะโดน
โอเค
ว่าใครจะเป็นคนตอบคำถามนั้น
ใช่
ถ้าไม่ตอบดื่ม
เคยคุยมากที่สุดกี่คนเป๊ะเขาให้
หญิงหญิงหญิง
โอ้ย
กิฟเอาสีเขียวกิฟเอาสีเขียว กิฟเอาสีเขียวกิฟเอาสีเขียว
สีเขียวเหนียวซับ
เอาสีเขียว
สี เขียวมึงรู้ยังว่าสีมงคลอ่ะไม่ช่วยอะไรมึงเลย
คุยมากที่สุดกี่คนก็4-5
อ่ะ
คนมั้ง
โอ้โห
ประมาณนี้
แซ่บว่ะ
อุ้ย
ไม่แต่ถือว่าสถานะคนคุยไงก็
ใช่ใช่ถ้าตอนนั้นโสดเราก็คุยนะ4-5 คนแบบเรื่อยๆเลยอะ
ไม่อะไร เออก็โอเค แต่ทุกคนก็โอเคนี่ใช่ไหมรู้หมายถึง
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
แต่บางคนคือเราสามารถโอเพนได้
ใช่บางคนเขาก็จะ open ว่าเขาก็ไม่
ชอบแบบไหนมากกว่ากัน
หนูชอบแบบ open มากกว่า
Open
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเหมือนเราก็ต่างคนต่างรู้ว่าเราไม่ได้คุยกับอยู่คนเดียวนะแล้วเขาก็รู้ว่าเขาไม่ได้คุยกับเราคนเดียวเหมือนกันถ้าเราชอบกันเราค่อยมาตัดให้เหลือเราทั้ง
เออ เออ
ถูกต้อง
คู่ดีกว่าไหมแต่ถ้าเราไม่ได้ชอบกันขนาดนั้นเราก็แค่แยกย้ายกันไปจบ
เออ
เออ
ตากิฟใช่ไหม
เก็บก็ได้
อย่าทำหน้าอย่างนั้น
ชอบ indoor หรือ outdoor
แป๊บนึงนะใครเป็นคนหาทำคำถาม ใครเป็นคนทำคำถาม้
เชี่ยเอ ย
สีแดงตรุษจีน
กี่เอ้ย
นี
เชี่ยเอ้ยน่ากลัวมากเลยว่ะ
่
คำถามจะเลือกคนตอบว่านะ
เออเลือกใครนะ
ว้ายไปค่ะ
เลือกใครนะเลือกใครนะ
กูนี่ละมั้งดูแล้วอ่ะ
อุ้ย
หญิงหญิงเลือกหญิงหน่อยหญิงหญิงเลือกหญิงหน่อย เอ้ยวันนี้ปากศักดิ์สิทธิ์อ่ะเออ
มากพูดอะไรดีๆหน่อยค่ะอวยพรเพื่อนหน่อย
วันนี้จะมีลูกค้าเข้าค่ะ
โอ้
ข้ามของกูไปได้เลยข้ามของกูไปได้เลย
แล้วก่อนลูกค้าเข้าคุณชอบ indoor หรือ outdoor ค่ะ
ลูกค้าเข้าตอนนี้แหละรู้เปล่า
จังหวะนี้แหละ
เออจังหวะนี้แหละ
ชอบ indoor ว่ะ
อ่า
แต่เปิดม่านได้แต่เปิดม่านได้
มึง indoor แบบไหนวะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น
เออถ้าอยู่บนคอนโดโอเคแต่ถ้าบ้านมึงชั้นเดียวเนี่ย
ไม่ได้
ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านเฮ้ยทำไมบ้านนี้มันวิดพื้นบ่อยจังวะ เฮียจริงเฮียจริง หญิงเอ้ยไม่เอาภาพลักษณ์อะไรแล้วดิ
อุ้ย
เราเล่น
อะไรเอ่ย
ตอนนี้อีกแล้วอ่ะ
อะไรอ่ะ
หนึ่งช็อตหยิบคำถามอีกหนึ่งใบประสบการณ์ความรักที่ลืมไม่ลง
ลืมไม่ลงลืมไม่ลง
ลืมไม่ลงลืมไม่ลงเชียร์เอ้ยต้องไม่ใช่กูนะ
เสือ
อ้าว
ไม่ใช่กูอะ
ปุ้ง ปุ้ง
อุ้ย
ไม่ใช่กูด้วย
อุ้ย
ไม่ใช่กู
<laughs>
เอ๊
โอ๊ย วนกลับมากูเหรอ
เชอ
ก็บอกแล้วคำถามเนี้ยพี่สง
นี่เอาตรงนี้
ไม่
นี่พี่สง
<laughs> ไปพี่ส่งต้องพี่ส่งต้องคนเป็นคนตอบแล้ว
อ่า
คำถามมันเลือกคนตอบอยู่แล้วมันไม่ต้องไม่ใช่พี่
เร็วเลือกเร็วเลือกเร็ว
ไปครับ
มันไม่ต้องไม่ใช่พี่มันไม่ต้องไม่ใช่พี่
ไปครับ ไปครับ ไอ้พูดถูกอีกแล้ว
เนี่ยแล้วเมื่อกี้พี่เลือกอันนี้ให้หนูนะหนูเสียบนะโดน หนูโดนอีก
เรียบร้อยดิ
เราพูดแบบเป็นประสบการณ์แล้วกันเนาะเป็น
เป็นประสบการณ์
ใช่
ใช่ใช่
ประสบการณ์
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 อาจจะได้เรียนรู้อะไรจากอันนั้นอะไรแบบนี้
พูด พูดในแง่ที่เราอาจจะต้องให้เกียรติคนปัจจุบันเราด้วย
อ่ะ
อืมอืม
ทุกเพลงดังเป็นของคนนี้
จริงเหรอ
เหรอ
คงไม่ทันไม่มีอยู่จริงรักกินไม่ได้คนนี้คนเดียว
โหแล้วเพลงเศร้า
เรื่องจริงหมดเลยทีนี้มันจะมีประตูบานหนึ่งที่เรารู้สึกว่าประตูบานนี้เราไม่ค่อยอยากเปิดประสบการณ์มันไม่
หมด
อ๋อ
ค่อยดี ทุกครั้งที่เราเปิดเข้าไปเราจำได้หมดแหละเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นประตูบานหนึ่งที่เราอยากจะปิดตายอ่ะแต่พอเราต้องทำงานใช่ไหมมันก็เหมือนเราต้องไปเปิดเข้าใจไหมซ้ำๆอ่ะ
อ๋อเราต้องเข้าไปในห้องนั้นเพื่อเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
นึกออกไหมซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างงี้
มัน ก็เลยเหมือนแบบว่าพอเราเปิดเข้าไปบ่อยๆทุกครั้งที่เราเปิดไปเราก็รู้สึกไม่ค่อยดีหรอก
อืม
แต่เรามองว่ามันเป็นงานเราก็ต้องทำหน่อยแต่ถามว่าณวันนั้นเลยที่มันลืมไม่ลงเลยอ่ะมันก็เพลงสุดท้ายก็น่าจะเป็นรักกินไม่ได้หลังๆพอเราทำงานแบบเนี้ยบ่อยๆแล้วเราต้องทำงานเยอะใช่ไหมกลายเป็นแบบไอ้ประตูบานเนี้ยไม่ได้มีความรู้สึกละมันผ่านเวลามานานมากพอที่เรารู้สึกว่าเราเปิดเข้าไปแล้วก็เอ๊ะมีอะไรให้กูเขียนอยู่แล้วนะ
อ๋อเออ เออดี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 
นึกออกไหมพอมันผ่านมานานแล้วอ่ะพอมันผ่านมานานแล้วเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องเสียเวลาเจ็บกับเรื่องที่มันผ่านมาแล้วด้วยในเมื่อวันนี้เรามีความรักที่เรารู้สึกว่ามันพอดีกับชีวิตแล้ว
อ่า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  อืม
โอเคดีอันนี้ดีเลยดีเลยแต่ว่าต้องกินหนึ่งช็อตด้วยป่ะคะ
สวยดีมาก โอ้ย
พี่ใช่ไหม
ขอรสชาติด้วยขอรสชาติด้วย
ทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อย
ขอเออขอทำหน้าให้นิดนึง
เดี๋ยวมันไม่เหมือนเนาะ
อืมทำหน้าหน่อย
เออ ยัง
ทำหน้าหน่อยทำหน้าหน่อยโอ้โห
อื ม
ไม่น่าได้รางวัล จริงนะร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่า
อ่ะใครจับต่อไปเลย
เคยโดนนอกใจไหม
โอ้โห
เคยโดนนอกใจไหม
กูว่าเล่ายาวแน่เลย
เรายาวเลยทีเนี้ย
ไม่ต้องเลือกกูเนาะเรื่องเนี้ย
คือถ้าโดนอีกอะคือแบบมึงเชิญกูมาทำไมมึงเชิญกูมาทำไม
แขกต้องได้นะคะคำถามนี้
อ่านี่ต้องเข้าแขกแล้วนะ
เอ้ย
อุ๊ยแขกดวงแข็งว่ะ
นี่เป็นไง ไม่ธรรมดา
ไม่ต้องเลือกกูเนาะเรื่องเนี้ยไม่ต้องเลือกกูเนาะเรื่องเนี้ย
ไม่ธรรมดา แม่งเลย
แขกดวงแข็งว่ะ
อ่ะถึงคำถามละมึงเชิญกูมาทำไมมึงเชิญกูมาทำไม เหมือนมึงมาล็อบบี้ให้มึงเล่าเรื่องตัวเองแล้วนะ
ถ้าแบบสั้นๆก็คือประมาณว่าตอนแรกอ่ะเราอ่ะเข้าใจว่าเราเลิกกันอ่ะเพราะว่าแบบเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วตอนนั้นอ่ะก็รู้สึกโอเคมากที่เลิกกันก็แบบเออไม่เป็นไรก็คือเลิกกันไปเหมือนกับคนเราอ่ะมันอยู่กันไม่ได้ก็แค่แยกย้ายใช่ปะแต่ทีเนี้ยพอเวลาผ่านไปมันเปิดตัวอ้าวเป็นคนที่กูเคยจับได้นี่
แบบจับได้มาหลายๆรอบแล้วเขาก็บอกว่าแบบน้อง
จับได้มา
คนที่แบบเอะอะเอะ
น้องน้องอะไรอย่างเงี้ยน้องน้องน้องนู่นนี่นั่น
ใช่ เป็นคนที่จับได้มาตลอดละกันคือวันนั้นอ่ะเลยเป็นวันที่รู้สึกว่าเสียใจมากเพราะว่าถ้าเขาแบบมีคนอื่นจริงๆอ่ะแล้วเขาพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกอาจจะโอเคกว่า
พูดออกมาเลยดีกว่า
ใช่แต่พอเรามารู้ทีหลังอ่ะสมมติว่าเราเลิกกันไปแล้วแล้วเขาเปิดตัวกับแฟนใหม่ไปเลยอ่ะเราก็จะไม่รู้สึกอะไรนะก็เออก็เลิกกันแล้วก็ไปมีแฟนใหม่ได้เลย
อืม
อืม
แต่คนที่เขา
ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว
ใช่
ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วไม่เป็นไรก็เลิกกันแล้วอ่ะมึงจะคุย2-3อาทิตย์แล้วมึงคบก็เป็นเรื่องปกติของเขาอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ปะแต่คนที่เขาเปิดตัวดันเป็นคนที่กูจับได้มาตลอดแล้วเคยมีปัญหากัน
ก็แล้วแต่อย่างเงี้ย ที่คบกัน
ใช่ยังมีแชทอยู่เลยถ่ายรูปไว้หมดเลย
มีหลักฐาน
หลักฐานชีมี
มีหลักฐาน
บอกเลยคำพูดทุกอย่างมีหลักฐาน
หลักฐานค่ะ
มีหลักฐานค่ะที่ทำอ่ะเพราะว่าเขาไม่ยอมรับไงพอเราไปถามเขาก็แบบเหมือนกลายเป็นว่าเราอ่ะไม่ดีกลายเป็นว่าเราอ่ะผิดเราอ่ะงี่เง่าเราแบบ
จี้นู่นนี่นั่น
คิดไปเองคิดเยอะอย่างงู้นงี้งั้น
นู่นนี่คิดไปเองมันเป็นน้องเออประมาณนั้นประมาณนั้นก็
อ่า
เออ
เคยโดน
โอเค
โอเค
อืม
ไป
คำถามจากพี่ค่ะเสียตัวครั้งแรก
เชียเอ้ย
อ่ะพี่ก่อนเลย ก่อนเลยไม่ขับ
อ่อนได้ไหมนี่ไอ้เหี้ย
อย่าเป็นเรา
โบ๊ะให้อีกทีโบ๊ะ ให้อีกทีดิ จะได้จบไป
ขอบคุณค่ะ
กูนั่งน้ำลายบูดหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยเนี่ย
อะยังไงคะเมื่อไหร่คะ
มอต้นก็เขาเรียกว่าไหนรักแรกแหละเขาทำยังไงกันวะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยต่างคนก็ต่างเรียนรู้กันอะไรอย่างนั้นมากกว่า
เป็นยังไง
แต่อยากรู้ผู้ชายแบบครั้งแรกของผู้ชายผู้ชายรู้สึกยังไงไม่หรือว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเฉย
มันไม่เฉยอยู่แล้วมันตื่นเต้นการที่ผู้ชายที่มีเพื่อนผู้ชายกระโดดเล่นน้ำกันนู่นนี่นั่นตึ้มตั้มตึ้มตั้มวันหนึ่งจะต้องมาถอดเสื้อให้ผู้หญิงอ่ะมันตื่นเต้นอยู่แล้วมือไม้สั่นหมดอ่ะ กระดุมเหี้ยแกะยากกระดุมเหี้ยแกะยาก
เฮ้ยมึงเราลืมถ่ายปิดของพี่พลอยอะที่เราบอกฝันดีตอนจบ
ๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยถ่ายก็ได้มึง
โอเค
แล้วมึงมาพูดเทปกลัวนะ
หลังจากนี้เราจะให้พี่
เชิญพี่ว่าเชิญดีกว่า
ไม่ที่หนูให้มันพูดอะเพราะว่าอยากได้ช็อตแบบนี้แหละ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นทุกเทป
จบรายการแล้วนะคะให้พี่สงกรานต์พูดสวัสดีผู้ชม
กูพูดเองกูพูดเองกูพูดเอง
ติดขัดแบบ
กูได้นะ
ลองดิ
อ่ะ
ธรรมเนียมของรายการเราอ่ะเวลาจะไปรายการอย่ากดดันดิ
ไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
คุยไม่ได้พูดอะไรเลย
เขาก็มองหน้าคนที่เขาคุยด้วย
เออ
อย่าจ้องมันกดดัน
อ่ะ
ไม่ทำตาแบบเพื่อนคนนั้นอะ
ยังไงให้บอกฝันดียังไงนะ
ใช่ใช่แบบตามธรรมเนียมคืออยากให้พี่อะบอกฝันดีคนดูหน่อย
บอกฝันดีคนดู บอกยังไงก็ได้ตามสไตล์ตัวเองเลย
ตามสไตล์พี่เลยค่ะ
ตามสไตล์ตัวเองเลย
ใช่บอกฝันดี
อย่าลืมหาผ้าปิดตาแล้วก็อย่าลืมให้ห้องมืดๆนะครับ หาไว้ซาวให้ตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับผม
โอเค
เอ้ย
ได้ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณพี่สง
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะแขกที่ดวงแข็งสุดๆของเรา ไม่โดนเลย
ไม่โดนอะไรเลย
จริง
กูนั่งน้ำลายบูดไปเลยเนี่ย
อยากให้โดน
มึงเอาจริงๆป่ะเขามาออกอ่ะเราได้รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างป่ะ
แต่กูรู้เรื่องพวกมึงหมดเลย เดี๋ยวถ้าถามว่าอ๋อสนิทกับแก๊งนี้ป่ะอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ กูรู้หมดอะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นแขกรับเชิญที่มาแต่เราไม่ค่อยได้รู้เรื่องของแขกเลย <laughs> ก็ได้ความรู้นะช่วงแรกๆได้ความรู้เยอะมากจากพี่ส่งเรื่องของการนอนเรื่องของ
กันนอนเออ
sleep cycle เรื่องของอะไรพวกนี้ก็ดีมากๆเลยก็เป็นประโยชน์กับผู้ชมด้วยก็คลิปนี้อาจจะมีสาระ
ดีดีดี อืม
มีสาระค่
ดูมีสาระ
แต่ก็
ะ
สนุกอยู่ดี
ใช
ใช่
่
เออ
ใช่
พี่ส่งเป็นคนสนุกสนานใช่จอยแล้วก็พี่ส่งก็ได้รู้เรื่องพวกเราไปเยอะมาก
จอยมากอืม
ใช่ <laughs> ก็วันนี้ฝันดีนะคะ
<laughs> ไม่มี เดี๋ยว มึงไม่แบบลูกค้าเข้า subscribe อะไรบ้างเลยเหรอ
เอาเหรอ อ๋อ ลูกค้าเข้าหน่อยนะ
<laughs> หรอ
คะ หรอคะนะคะ เข้าหน่อยนะคะ
ถ้าใครชอบนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะสำหรับว่าแขกรับเชิญอยากได้ใครเป็นคนต่อไปสำหรับวันนี้
ได้ค่ะ ฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะ